สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนประชาธิปก หน้าโรงเรียนศึกษานารีเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปโรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวงสามเสนเขตสามเสนกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังขึ้นสะพานพระปกเกล้าครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนคร เดี๋ยวขับตรงไปครับ ไปปากคลองตลาดชิดซ้ายไปพาหุรัดตรงไปครับเราขับตรงยาวไปครับ เดี๋ยวดูเส้นทางในกรุงเทพมหานครกันครับ ดูกันไปเพลินๆเรื่อยๆ ขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเรียบครับซ้ายมือเราขับตรงไป ข้างหน้าเป็นพาหุรัดครับ เข้าสู่ถนนจักรเพชรครับสามแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปแยกพาหุรัดไปดีโอสยามเลี้ยวซ้าย เราขับตรงไปครับ แยกข้างหน้าครับตรงไปครับเข้าสู่ถนนมหาชัย ข้างหน้าแยกสามยอดครับเลี้ยวซ้ายไปเฉลิมกรุงเลี้ยวขวาไปวรจักรตรงไปผ่านฟ้าตอนนี้กำลังก่อสร้างครับต้องเบี่ยงขวา ก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จขับตรงไปไม่ได้เราต้องเลี้ยวขวาครับ แยกสามยอดเลี้ยวขวา ข้างหน้าซุ้มประตูวชิระสถิต72 พรรษาครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบริพัตรมุ่งหน้าตรงไปครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหลวงมุ่งหน้าตรงไปแล้วเลี้ยวขวา ข้างหน้า แยกเรือนจำเลี้ยวขวาครับตัดกับถนนมหาชัย เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมหาชัยมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ข้างหน้าแยกสำราญราษฎร์ขับตรงไปครับ ด้านซ้ายมือวัดเทพธิดารามวรวิหารครับซ้ายมือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือวัดราชนัดดารามวรวิหารครับซ้ายมือ ข้างหน้าด้านขวามือป้อมมหากาฬครับ แยกป้อมมหากาฬเลี้ยวซ้ายไปพระปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาไปสวนอัมพรตรงไปบางลำพูครับเราเลี้ยวขวา แล้วเบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้าย ขับตรงไปแล้วไปเบี่ยงขวาข้างหน้า ข้างหน้าด้านซ้ายมือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสปก.ครับซ้ายมือ เราเบี่ยงขวา แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอกครับ ไปสวนอัมพรมุ่งหน้าตรงยาวไปเราขับตรงยาวไปครับ ด้านซ้ายมือองค์การสหประชาชาติครับซ้ายมือ UN ตรงไปขึ้นสะพานมัฆวานรังสรรค์ครับ ขึ้นสะพานมัฆวานรังสรรค์มุ่งหน้าตรงยาวไป ข้างหน้าพระบรมรูปทรงม้าครับเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนศรีอยุธยามุ่งหน้าตรงไปครับไปใช้ถนนพระรามที่ 5 ข้างหน้า ด้านขวามือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับซ้ายมือเราขับตรงไป แยกข้างหน้าตัดกับถนนพระรามที่ 5 เลี้ยวขวาไปถนนพิษณุโลกตรงไปถนนสวรรคโลก เลี้ยวซ้ายไปถนนราชวิถีเราเลี้ยวซ้ายไปทางราชวิถีครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนพระรามที่ 5 ตรงไปครับ ไปจนถึงแยกราชวิถีแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชวิถีครับ ข้างหน้าแยกราชวิถีตัดกับถนนราชวิถีครับเราเลี้ยวซ้ายที่แยกราชวิถี เข้าสู่ถนนราชวิถีมุ่งหน้าตรงไปครับถนนราชวิถี ตรงไปไปแยกสังฮีขึ้นสะพานกรุงธน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้าใช้ถนนพิชัยครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนพิชัยมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ แยกข้างหน้าเป็นแยกขัตติยานีเลี้ยวซ้ายไปถนนสามเสนเลี้ยวขวาไปถนนพระรามที่ 5 ตรงไปถนนนครชัยศรีเราขับตรงไปครับ แยกขัตติยานีขับตรงไป แยกข้างหน้าแยกพิชัยเลี้ยวขวาไปถนนพระรามที่ 5 ตรงไปถนนอำนวยสงครามเลี้ยวซ้ายไปถนนสามเสน เราเลี้ยวซ้ายครับใช้ถนนนครชัยศรี เลี้ยวซ้าย แยกพิชัยครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนนครชัยศรีมุ่งหน้าตรงไปครับ ข้างหน้าแยกร่วมจิตเลี้ยวขวาไปถนนอำนวยสงครามตรงไปศรีย่านเลี้ยวซ้ายไปถนนสุโขทัยเราขับตรงไปครับ แยกร่วมจิต แยกร่วมจิตขับตรงไป แยกข้างหน้าแยกสีย่านครับตัดกับถนนสามเสนเลี้ยวขวาไปเกียกกายไปนางเลิ้งเลี้ยวซ้ายไปสะพานกรุงธนไปสังฮีครับ เราขับตรงไปครับ แยกศรีย่านขับตรงไป ตรงไปข้างหน้าเป็นท่าเรือ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวาครับ เข้าสู่โรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวง สามเสนเขตสามเสนกรุงเทพมหานคร ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ